สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 93 เรื่องชีวิตอยู่ในความรู้สึก ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2564 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านที่ข้าพเจ้าเคารพ คนเรามีชีวิตอยู่ต้องรับเคราะห์ภัยในความว่าง ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด อะไรเรียกว่าเคราะห์ภัยในความว่าง ก็คือในความว่าง อัตตาจับสิ่งรับรู้ ซึ่งเป็นชะตากรรมชนิดหนึ่งที่ถูกลิขิตไว้แล้ว หลังจากที่อัตตาจับสิ่งรับรู้แล้ว เขาต้องมีชีวิตอยู่ในความรู้สึกเป็นอนันตชาติ ไม่ว่าเธอจะดีหรือชั่ว มีความสุขปิติยินดี มีบุญคุณความแค้น มีรัก มีศัตรู มีถูก มีผิด กล่าวโทษ เกลียดชัง โกรธ กังวล กัดกลุ่ม สภาวะเหล่านี้ล้วนมาจากยึดติดสิ่งรับรู้ที่อยู่ในความว่าง มันคือปฏิกิริยาขับเคลื่อนของความรู้สึก ประเดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป เป็นความรู้สึกของความดีใจหรือไม่ดีใจ ทุกข์หรือไม่ทุกข์ กลัดกลุ้มหรือไม่กลัดกลุ้ม ซึ่งความรู้สึกนั้นมาจากการยึดติดสิ่งรับรู้ปรากฏออกมารับกรรมสนอง ดังนั้นพวกเราต้องค่อยๆกลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิม มันไม่ใช่ความรู้สึก มันคือความว่างแท้แยบยลมี มหาว่าง มหามี ไม่มีที่ใดไม่ว่าง ไม่มีที่ใดไม่มี ซึ่งเป็นแก่นแท้ดั้งเดิม ความจริงแท้ดั้งเดิม โฉมหน้าดั้งเดิม สิ่งทั้งปวงที่พวกเราจำจากภายนอกเข้ามา ล้วนคือความรู้สึก เพราะสิ่งที่จำเข้าไป ล้วนคือวัตถุสสาร เสียงและรูปคือวัตถุ รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์วิถี ล้วนคือวัตถุ บุคคลเรื่องราว การงาน สิ่งของ คือวัตถุ พระสูตรคัมภีร์ คือวัตถุ ความจำทั้งหมดของเธออยู่ข้างในสิ่งรับรู้ล้วนคือวัตถุ นั่นเรียกว่าความรู้สึก ดังนั้นพวกเรายุ่งมาก พวกเราประสบความสำเร็จดีเยี่ยม หรือล้มเหลวแย่มาก ล้วนคือความรู้สึก เราเอามันไม่ได้ จับไว้ไม่ได้ พริบตาเดียวก็ผ่านไป ดังเมฆ ดังควัน อนันตชาติ พวกเราล้วนมีชีวิตอยู่ในความรู้สึก บุญคุณความแค้น ความรัก ความพยาบาท ล้วนคือความรู้สึก เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่สภาวะดั้งเดิม ภาวะดั้งเดิมคือหลักธรรมสากล ภาวะดั้งเดิมคือแก่นแท้ ภาวะดั้งเดิมคือโฉมหน้าดั้งเดิมของฟ้าดินจักรวาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดกับพวกเราวันนี้ ความรู้สึกในจิตใจ จิตใจของพวกเรานี้ ทุกที่ล้วนคือจิตใจ ความจำทั้งปวงล้วนมีใจ เพราะมันมีเสียงและรูป ก็ปรากฏใจทันที เมื่อปรากฏใจออกมา จะสุขจะทุกข์ พวกเราทุกข์อยู่ตรงไหน เพราะพวกเราไม่สามารถมองเห็นจิตใจ อนันตชาติมา ใจนี้พวกเรามองไม่เห็น ใช้ใจแต่มองไม่เห็น ยุ่งยากที่ตรงนี้ เพราะอะไร เพราะเธอใช้ใจตลอดเวลา เธอมองไม่เห็น เพราะมันไร้รูปไร้ลักษณ์ มันคือการยึดติดชนิดหนึ่งของสิ่งรับรู้ในความว่าง เพราะเธอมองไม่เห็นจิตใจ เธอจะทำอย่างไร เธอจึงใช้การเดา คาดคะเน คิดจินตนาการ แค่มาคาดการณ์ มาพิจารณาและตัดสิน มาแยกแยะด้วยตนเอง ดังนั้นพวกเราต่อจิตใจมีการแบ่งแยกมากมาย มีความรู้สึก มีการเข้าใจผิดมาก มีสิ่งที่พวกเราคิดไม่ถึงมากมาย ชีวิตคนเราจึงต้องทุกข์ยากลำบาก โศกเศร้า กลัดกลุ้ม อยู่ร่วมกัน แยกจากกัน เพราะความรู้สึก มองไม่เห็นจิตใจเธอ ดังนั้น การคิดก็ยังเป็นรูปลักษณ์ คิดถึงรูปก็ยังเป็นรูปลักษณ์ ยังเป็นวัตถุ พวกเราจึงเกลือกกลั้วอยู่ในวัตถุ ไม่รู้ถึงแก่นแท้ของวัตถุคือมีไม่มี ทำไมพวกเราต้องทุกข์ กัดกลุ้ม เสียใจ ทำไมมีการเข้าใจผิดมากมาย มีสิ่งไม่สบายใจมากมาย ยากที่จะอธิบาย เพราะอะไร เพราะมองไม่เห็นความรู้สึก สภาวะทั้งปวง ล้วนอยู่ในความรู้สึก ทำไมโลกนี้มีแต่การต่อสู้ เพราะความรู้สึกที่อัตตาจับสิ่งรับรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันไม่สามารถปองดองกัน ไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่สามารถร่วมใจร่วมคุณธรรมเดียวกัน ล้วนแต่ดำรงชีวิตอยู่ในความรู้สึก ความรู้สึกนั้นเป็นแค่ประเดี๋ยวเดียว ความรู้สึกเป็นมายาฝัน ความรู้สึกคือสิ่งที่พวกเราคาดคิด คาดการไว้ พวกเราอยู่ในท่ามกลางของการแบ่งแยก เพื่อให้รู้ว่ามันคือสภาวะอะไร ดังนั้นใจคนเหมือนมีหนังท้องปิดกั้นไว้ คลำไม่ถึง จึงพูดว่าสามีภรรยานอนด้วยกันจนเสื่อขาดไปแล้ว10 ผืน ก็ยังไม่สามารถสัมผัสถึงจิตใจซึ่งกันได้ เพราะมองไม่เห็น พวกเราไม่เห็นจิตใจ แต่ใช้จิตใจ เธอพูดสิ ยุ่งยากไหม ทุกข์ไหม แน่นอน พวกเราต้องรับเคราะห์ภัย ต้องบาดเจ็บ แน่นอน พวกเราต้องทุกข์สุดๆ ยากที่จะพรรณนา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ในความรู้สึก ที่คิดถึงรูปลักษณ์นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างตนเองเกิดความเข้าใจผิด คาดหมายผิด เพราะมองไม่เห็นจึงต้องเดาเอา พวกเราเล่นเป่ายิงฉุบ พวกเราทายปริศนา จึงก่อเกิดการต่อสู้ การแย่งชิงที่ไม่จำเป็น การพัวพันกันที่ไม่จำเป็น เพราะอยู่ในความรู้สึก เธอปฏิเสธไม่ได้ เธอเอามันทิ้งไปไม่ได้ เธอไม่สามารถเข้าถึงความว่างแท้แยบยลมี รักแท้ไร้รัก ลักษณะที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลักษณะ เพราะพวกเราล้วนรู้สึก ล้วนใช้ใจ ใจมันไม่มีฟ้าไม่มีดิน ใจมันไม่กลัวใครทั้งนั้น มันกลัวมีไม่มีว่างไม่ว่างของหลักธรรมสากล ซึ่งเป็นดาบวิเศษทรงพลัง มีไม่มีเป็นวัชระธรรม มีไม่มีเป็นสว่านเพชรเจาะเพชร มีไม่มีเป็นคุณหมอผู้ยิ่งใหญ่ สามารถผันความรู้สึกของจิต เป็นความว่างแท้แยบยลมีที่ดั้งเดิม พวกเราต้องเข้าใจ อนันตชาติมา พวกเรารับเคราะห์ภัยในความว่าง ล้วนเป็นเรื่องของความรู้สึก เธอพูดสิ มีคนไหนบ้างที่ไม่ได้อยู่ในความรู้สึก ความรู้สึกนั้น พริบตาก็ผ่านไป ดังนั้นพวกเราจึงทุกข์อยู่ตรงนี้ ทำไมสภาวะทั้งปวง ไม่ว่าจะอยู่ที่ครอบครัวก็ดี อยู่ในสังคมก็ดี อยู่ในประเทศก็ดี คนเรามีแต่ต่อสู้กันตลอด เพราะอะไร เพราะความรู้สึก มันกับแก่นแท้ของจิตใจสอดคล้องกันไม่ได้ เพราะพวกเราไม่มีทางเห็นมันได้ ไม่เข้าใจมัน ท่ามกลางชีวิต พวกเราจึงต้องอบอุ้ม ต้องให้อภัย ต้องยกโทษ ต้องสมบูรณ์ เพื่อต้องการทำความรู้สึกให้สมบูรณ์ พวกเราต้องเข้าใจ ดังนั้นข้าพเจ้าจะพูดให้ทะลุปลุกโปร่งกว่านี้ มีหลักธรรมสากลก่อน แล้วจึงมีจักรวาล อะไรคือหลักธรรมสากล ก็คือหลักธรรมสากลแห่งการสรรสร้าง หลักธรรมสากลแห่งการใช้ เรียกว่า ญาณเดิมแห่งตน มีญาณเดิมก่อน แล้วจึงมีจักรวาล สิ่งที่ตนรับรู้ในญาณตนอยู่ก่อนจักรวาล จักรวาลคือรูปลักษณ์ เป็นสิ่งที่เราสามารถจำ สามารถมองเห็น สามารถพูดถึง มันอยู่ข้างในสิ่งรับรู้ สิ่งที่อยู่ข้างในสิ่งรับรู้ เรียกว่าราชาแห่งจิต เกิดการใช้วิถีแห่งจิต ดังนั้นอนันตชาติมา พวกเราแสวงหา ไล่ตามเรื่องความรู้สึก มันยังไม่ใช่สิ่งแน่นอน มันเหมือนดั่งมายาฝัน แปรเปลี่ยนอย่างมหัศจรรย์ พวกเราเสาะหาเรื่องความรู้สึก ทำไมพวกเราต้องทะเลาะกันวุ่นวาย ทะเลาะกันไม่หยุด ความคิดเห็นมากมาย พูดไม่หมด มีวิธีคิดมากมาย ก็เพราะความรู้สึกเปลี่ยนแปลงออกมา เพราะฉะนั้นพวกเราจึงต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ ทะลุปุโปร่ง ให้รู้ว่าชีวิตล้วนแสวงหาความรู้สึก ล้วนคือเกิดดับว่าง ดังมายาแปลเปลี่ยน เอาไม่ได้ เพราะในใต้หล้ายังไม่มีใครเอาอะไรได้เลย เดิมทีมันก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ที่ไหนเคยมีคนเอาได้ ไม่ว่าเธอจะทุ่มเทใจขนาดไหน มุมานะบักบั่น ภาคเพียรขนาดไหน ยังคงต้องกลับสู่สภาวะดั้งเดิม มีไม่มี ว่างไม่ว่าง มันอยู่เบื้องหลัง มันคือความบริบูรณ์ ทุกอย่างต้องกลับคืนสู่ที่นั่น พวกเราจึงต้องเข้าใจ โลกแห่งจักรวาล คือโลกของจิตใจ คือโลกของราชาแห่งจิต มันสามารถจำได้ สามารถเห็น สามารถบรรยายออกมา สามารถคิดออกมา ก็คือธรรมลักษณ์ ขึ้นอยู่กับโลกของจิตใจ ก็คือหลักการแสวงหาความรู้สึก พวกเราจะก้าวข้ามพ้นความรู้สึก ต้องขจัดความรู้สึก คืนสู่ว่างแท้แยบยลมี คืนสู่ลักษณะที่แท้จริงของชีวิต นี่ก็อยู่เหนือทุกอย่างแล้ว เป็นโฉมหน้าแท้จริงที่อยู่ก่อนจักรวาล หลักธรรมสากลกับญาณตนแห่งหลักธรรมสากล อยู่ก่อนหน้าจักรวาล ยิ่งใหญ่มาก ทะลุปลุกโปร่งมาก สว่างไสวมาก แสงไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต ตัวพวกเราเองมีอวิชชา หลังจากยึดติดแล้ว ญาณตนแห่งหลักธรรมสากล มีการใช้อินหยางและธาตุทั้งห้า ดังนั้นญาณตนของพวกเราอยู่กับอินหยางและธาตุทั้งห้า เพราะความโลภของญาณตน การยึดติดรูปลักษณ์และวิถีของญาณตน จากญาณตนของพวกเรากลายเป็นจิตใจ เพราะพวกเราจับสิ่งรับรู้ไร้ขอบเขต จับรูปลักษณ์ของจักรวาล รูปลักษณ์ของจักรวาลคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง มันไม่อนุญาตให้เธอจับ ให้เธอใช้ได้เต็มที่ สิ่งรับรู้ก็คือความว่างแห่งจักรวาลของจิตใจ เธอใช้เต็มที่ แต่ว่าเธอไม่เคยเอาได้ เธอจะเอาก็คือการขับเคลื่อนของความรู้สึก เอาไม่ได้ ความรู้สึกเป็นแค่เงา เป็นภาพเงา ติดอยู่ในสิ่งรับรู้ เรียกว่าอัตตาถูกตอกติดอยู่ ติดที่จิตใจวัตถุ จิตใจคืออะไร ก็คือรูปลักษณ์จักรวาล ก็คือรูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี ก็คือลักษณะของเสียงและรูปทั้งปวง ก็คือรูปลักษณ์ของพระสูตรคัมภีร์ทั้งปวง สามารถจำมันได้ มันไม่ใช่สิ่งแท้จริง ไม่ใช่สภาวะดั้งเดิม มันคือวิถีกุศลที่ให้พวกเราผูกบุญสัมพันธ์ เธอจะใช้มันให้เป็นมีไม่มี มันสามารถช่วยเธอบรรลุถึงภาวะดั้งเดิมได้ แต่ถ้าเธอใช้มันเป็นความมี มันก็ควบคุมเธอไว้ มันจะจับเธอไว้กลายเป็นความรู้สึกของความคิดและพฤติกรรมของเธอ เช่น มีคนเลี้ยงเธอไปทานข้าวนอกสถานที่ ถามว่าเธอมีความรู้สึกกับบรรยากาศอย่างไร แม่สื่อนัดดูตัวกัน เธอมีความรู้สึกอย่างไร ก็คือวิธีการมองชนิดหนึ่งของสิ่งรับรู้ ถ้าสิ่งรับรู้คือมีไม่มี สภาวะนั้นก็จะไม่เหมือนกัน ก็คือไม่จับสิ่งรับรู้ สภาวะนั้นกลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง พวกเราต้องเข้าใจปลุกโปร่ง จักรวาลและรูปลักษณ์ทั้งปวง คือธรรมกายแยบยลของญาณตน เป็นวิถีแยบยลของญาณตน พวกเราต้องเข้าใจให้ถึงแก่นแท้ สิ่งที่อยู่ก่อนหน้ารูปลักษณ์ก็คือหลักธรรมสากลกับญาณตนของพวกเรา วันนี้พวกเราอยู่ข้างในราชาแห่งจิต ก็คือความรู้สึก เพราะสิ่งที่พวกเราจำคือรูปลักษณ์ ที่จำล้วนคือรูปลักษณ์ ก็คือรูปลักษณ์ทั้งหมดของจักรวาล และทั้งหมดล้วนคือมีไม่มี ถ้าไม่สามารถมีไม่มี มันก็ไม่สามารถกลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง ไม่สามารถคืนสู่สภาพเดิม มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ลักษณะที่แท้จริง นั่นคือสภาวะอะไร นั่นคือความว่างเดิม ความว่างแท้ ความว่างแห่งวิถี สามความว่างเป็นความว่างแก่นเดียวกัน ความว่างเดิมคือหลักธรรมสากลแห่งการสรรสร้าง ความว่างแท้คือหลักธรรมสากลแห่งการใช้ ความว่างแห่งวิถีคือวัตถุ หนึ่งแก่นสามทัศนะ นั่นคือแสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต นั่นคือมหาว่าง มหามี นั่นคือครอบคลุมฟ้าดิน รูปลักษณ์และวิถีทั้งปวงอยู่ในสิ่งรับรู้ เรียกว่าไม่มีมาไม่มีไป เพราะว่าพวกเราจับรูปลักษณ์ความรู้สึกในสิ่งรับรู้ มันจึงต้องควบคุมเธอ เมื่อควบคุมเธอแล้ว ก็จะก่อเกิดรูปลักษณ์ผลกรรมสนองของเธอ เกิดปัจจัยเกิดปัจจัยดับของเธอ ดังนั้นชีวิตคนเราจึงยุ่งกับเรื่องของการถูกเผาถูกฝัง เพราะเธอยุ่งกับเรื่องเกิดดับ ยุ่งเรื่องความรู้สึก ยุ่งเรื่องมายาเพ้อฝัน ยุ่งเรื่องผงธุลี เธอไม่ได้ไปยุ่งเรื่องหลักธรรมสากลที่มีไม่มี มีไม่มีไม่ใช่ความรู้สึก มีไม่มีคือความว่างแท้แยบยลมี มีไม่มีคือกลับสู่แก่นแท้ดั้งเดิม มีไม่มีคือกลมสมบูรณ์ทุกที่ องค์เดิมทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีประเด็นสำคัญจะกำชับ พวกเราต้องรู้แจ้งถึงวิถีแยบยลแห่งญาณตน ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด พวกเราต้องรู้แจ้งความว่างแท้แยบยลมี มันคือความจริงแท้ตลอดกาล พวกเราต้องรู้แจ้งถึงไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด เธอมีอะไรไม่เป็นสุข เพราะความคิด คิดหลายสิบปี พวกเราจึงเกิดตายอยู่ตลอด คิดอีก80 ปี คนทั้งโลกตายหมดแล้ว สภาวะที่เธอคิดมีเพียงแค่80 ปี นั่นคือจิตใจวัตถุ ขจัดจิตใจวัตถุ พวกเรากลับสู่แก่นแท้ที่โปร่งใสของความว่างแท้ แสงสว่างของแก่นโปร่งใส เป็นชั่วนิรันดร์ พวกเราต้องรู้แจ้งเรื่องนี้ ทุกคนล้วนมีเพียบพร้อมอยู่แล้ว แต่ถ้าเธอคิด คิดคือรูปลักษณ์วัตถุ ไม่กี่สิบปีก็ไม่มีอยู่แล้ว ไม่กี่สิบปีก็ต้องไปเวียนว่ายไปเกิดอีก ไม่กี่สิบปีก็ต้องใช้สิ่งรับรู้ไปปรากฏรูปลักษณ์อีก เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น นี่เรียกว่า ปุถุชนในคติหก พวกเราต้องก้าวพ้นจากคติหก ไม่อยู่ในธาตุทั้งห้า พวกเรารู้แจ้งถึงภาวะดั้งเดิมที่ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด นี่จึงจะยิ่งใหญ่เกรียงไกร จึงเป็นลักษณะแท้จริงที่สว่างไสวแน่นอนที่สุด ดังนั้นจึงบอกให้พวกเราต้องคุมความจำ คุมความจำอะไร คุมหลักธรรมสากลเป็นแก่นโปร่งใสที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง นี่จึงสำคัญ พวกเราไม่ได้คิดถึงชั่วนิรันดร พวกเราคิดถึงแค่ไม่กี่สิบปี พวกเราต้องเกิดเกิดตายตาย ถ้าเช่นนั้นเกิดเป็นมนุษย์มีความหมายอะไร พวกเราค้นหาไม่เจอสภาวะดั้งเดิม ค้นหาไม่เจอความจริงแท้ที่สุด ข้าพเจ้าจึงขอใช้เวลาไม่กี่นาทีนี้ ย้ำเตือนพวกเรา ทัศนะความคิดสำคัญมาก วันนี้ขอบรรยายเพียงเท่านี้ สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี